3 สาเหตุหลักที่ทำให้คนมากกว่า 90% ฟิตหุ่นไม่สำเร็จกลับมาอ้วนวนเวียนแบบนี้ไปตลอดครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องการฟิตหุ่นนั่นเองครับ3สาเหตุหลักครับที่ทำให้คนมากกว่า 90% ครับฟิตหุ่นไม่สำเร็จและกลับมาอ้วนวนเวียนแบบนี้ไปตลอดครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับคราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ3เหตุผลที่คนมากกว่า 90% ฟิตหุ่นไม่สำเร็จครับและท่านเมื่อฟังจบท่านจะเป็น 10% ที่ฟิตหุ่นสำเร็จนั่นเองครับโอเคครับมาลุยกันที่ข้อแรกก่อนเลยครับข้อแรกนั่นก็คือท่านพยายามออกกำลังกายมากจนเกินไปครับ ใช่ครับมากจนเกินไปท่านไม่ได้ฟังผิดครับการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีครับร่างกายแข็งแรงหัวใจแข็งแรงลดความเสี่ยงโรคต่างๆผมแนะนำให้ออกกำลังกายแต่ผมไม่แนะนำให้ออกกำลังกายมากเกินไปเอาแบบง่ายๆท่านออกกำลังกายมากเกินไปท่านบาดเจ็บท่านก็ต้องพักพอไม่ได้ออกก็กลับมาอ้วนอีกเพราะคุมอาหารก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ แบบนี้มันก็แย่ถูกต้องใช่ไหมครับคราวนี้ต่อมาครับเอาแบบเจาะลึกเลยคือการออกกำลังกายมากเกินไปเนี่ยจนไม่มีเวลาพักผ่อนเลยออกมันทุกวันเลยเขาเรียกว่าขาด recovery phase นะครับคือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยนะครับจะขยายจะเติบโตได้นะครับจะต้องมี recovery phase หรือช่วงเวลาการพักและโปรตีนที่เติมเข้าไปอย่างเหมาะสมไม่จำเป็นต้องมากเกินไปนะครับการทานโปรตีนที่มากเกินไปก็อาจจะอ้วนได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเหมาะพอเหมาะพอสมนั่นเองนะครับ recovery phase จำเป็นมากๆนะครับกล้ามเนื้อของเราเนี่ยเวลาออกกำลังกายเนี่ยมันจะเกิดการทำลายกล้ามเนื้อบางส่วนแล้วสร้างขึ้นมาใหม่การสร้างขึ้นมาใหม่ต้องการ2อย่างโปรตีนที่เพียงพอและการพักผ่อนที่เพียงพอเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายมากจนเกินไปไม่แนะนำให้ออกแต่พอดีออกแบบมีความรู้ที่ถูกต้องนั่นเองครับมาต่อกันข้อที่2ครับข้อที่2ก็คือท่านลดอาหารผิดประเภทและทานน้อยจนเกินไปครับก็ต้องบอกงี้ฮะว่าถ้าท่านลดความอ้วนอยู่คุมน้ำหนักอยู่ฟิตหุ่นอยู่แล้วท่านรู้สึกหิวโหยท่านรู้สึกอยากทานอาหารท่านรู้สึกทุกข์ทรมานผมคิดว่าท่านมาผิดทางแล้วครับเพราะการลดความอ้วนการดูแลสุขภาพที่ถูกต้องถ้าท่านมีความรู้ที่ถูกต้องรับรองครับการทานอาหารแต่ละมื้อนะครับท่านจะอิ่มอร่อยและไม่หิวนั่นเองครับคืองี้ครับโดยปกติเนี่ยเวลาเราจะลดความอ้วนเรามักจะมองที่การลดไขมันถูกต้องใช่ไหมครับแต่การลดไขมันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมบอกเลยว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เข้าใจผิด นะครับในปัจจุบันการลดน้ำหนักแบบ ketogenic diet หรือ low carb diet เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับคนเป็นล้านๆคนทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับนั่นก็คือการทานไขมันชนิดดีให้สูงขึ้นการทานโปรตีนให้เหมาะสมและการทานคาร์โบไฮเดรตของปรุงแต่งและน้ำตาลให้ลดลงเรื่อยๆเพื่อเกิดการกระตุ้นอินซูลินที่ต่ำแบบนี้จะทำให้ท่านมีสุขภาพดีในระยะยาวแล้วก็คุมน้ำหนักได้นะครับการทานน้ำตาลการทานคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปนะครับท่านใช้ไม่หมดนะครับเช่นทานเข้าไป 1,000 กิโลแคลอรี่วิ่งได้แค่300เหลืออีก700นะครับน้ำตาลไม่ได้ขับออกไปเฉยๆนะครับมันกลายมาเป็นไขมันรอบเอวนะครับไขมันที่ตับไขมันที่หลอดเลือดต่างๆนะครับยิ่งทำให้เสี่ยงต่อภาวะนะครับที่เสียสุขภาพเยอะมากๆนั่นเองครับและมาต่อกันข้อสุดท้ายข้อที่3ครับนั่นคือท่านพยายามหาตัวช่วยมากเกินไปครับผมบอกเลยว่าการลดน้ำหนักและการมีสุขภาพดีที่ถูกต้องนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับแต่เราไปทำให้มันยากนะครับและก็มีคนอยากขายของท่านเยอะๆอ่ะเช่นพวกน้ำพิเศษพิสดารนะครับยาพิเศษพิสดารผงชงต่างๆเพื่อลดความอ้วนต่างๆคือพวกนี้นะครับถ้าท่านต้องกินแล้วลดความอ้วนแปลว่าท่านต้องกินไอ้ผงชงเนี่ยไปตลอดชีวิตไปตลอดชีวิตท่านจะกินไอ้ผงชงนี่ไปตลอดชีวิตจริงเหรอเป็นผมผมไม่กินนะฮะมันก็ถามว่าดีไหมนะครับผมบอกว่างี้ฮะอาหารที่มาจากธรรมชาติคือสิ่งที่ดีที่สุดอาหารเสริมทานก็ต่อเมื่ออะไรครับท่านทานอาหารจากธรรมชาติได้ไม่ดี ใครล่ะที่ทานอาหารจากธรรมชาติได้ไม่ดีก็คือคนป่วยที่มีปัญหาลำไส้นู่นนี่แล้วท่านเป็นคนปกติท่านจะไปทานอาหารเสริมทำไมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นคือการทานอาหารให้ถูกต้องนะครับการทานอาหารเสริมอาหารเสริมส่วนใหญ่มักมีนะครับบางอย่างมีน้ำตาลเยอะมากจนน่าตกใจนะครับอันที่2ครับ อาหารเสริมส่วนใหญ่นะครับเช่นโปรตีน powder โปรตีนชงพวกนี้จะกระตุ้นอินซูลินมากแบบนี้นะครับเสี่ยงเบาหวานในอนาคตถ้าทานมากเกินไปนะฮะบอกไว้เลยต้องระมัดระวังนะครับผมไม่ได้แบบต่อต้านโปรตีนชงโปรตีนเสริมนะครับแต่มันเอาไว้เสริมสำหรับคนไข้คนปกติมันไม่จำเป็นต้องกินครับถ้าใครยังทานอาหารเสริมเพื่อลดความอ้วนอยู่ผมว่าท่านอาจจะเป็น 90% ที่ผมบอกว่าไม่มีวันที่จะฟิตหุ่นสำเร็จนั่นเองครับ
วิกฤตโควิด ยิ่งช้า ยิ่งสูญเสีย ถ้าเราสามารถประเมินความเสี่ยงได้เร็ว คัดกรองผู้ป่วยได้เร็วขึ้น เท่ากับจะช่วยให้ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาได้เร็วขึ้น ช่วยลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อ และลดการสูญเสียชีวิตได้
และข้อดีของการมีคุณหมอใกล้ๆตัว คือเราสามารถปรึกษาเรื่องโควิดได้ทันทีเลยค่ะ ได้คำตอบทุกข้อสงสัย เช่น เราเสี่ยงแค่ไหน ต้องทำยังไงต่อ ที่สำคัญคือปรึกษาคุณหมอได้ทุกที่ ทุกเวลา เหมือนอยู่ที่ไหนก็ใกล้หมอค่ะ แค่โหลดแอป Doctor A to Z ลงทะเบียน เลือกให้คำปรึกษาโควิดฟรี เลือกแพทย์ เริ่มคุยกับคุณหมอได้เลยค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งช่องทางในแบบ Fast Lane เพื่อช่วยให้ทุกอย่างเร็วขึ้น ลดความแออัดในโรงพยาบาล ลดความเสี่ยง ลดความสูญเสีย เพิ่มโอกาสการรอดชีวิต จากทีมแพทย์โควิดจิตอาสาในมือคุณกว่า 400 ชีวิต เราจะร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิดในครั้งนี้ไปด้วยกัน